เหนย์โหว สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วเราแบ่งปันเรื่องตัวเลขไปแล้วใช่ไหมคะ ตัวเลขเพื่อนๆจำได้จำคล่องแล้ว เราจะไปต่อเรื่องวันเดือนปีเลยค่ะ เพราะว่าเอาตัวเลขเนี่ยมาพูดซึ่งมันง่ายมาก เรามาเริ่มจากวันกันก่อนค่ะ 日 日 วัน ส่วนสัปดาห์จะพูดได้สองแบบนะคะ 禮拜 禮拜 หรือ 星期 星期 วันที่ 1 ของสัปดาห์ก็คือ 禮拜一 禮拜一 星期一 星期一 วันจันทร์ 禮拜二 禮拜二 星期二 星期二 วันอังคาร 禮拜三 禮拜三 星期三 星期三 วันพุธ 禮拜四 禮拜四 星期四 星期四 วันพฤหัสบดี 禮拜五 禮拜五 星期五 星期五 วันศุกร์ 禮拜六 禮拜六 星期六 星期六 วันเสาร์ วันที่ 7 ของสัปดาห์นะคะ เราจะไม่พูดว่า 禮拜 ชัดนะคะ จะพูดว่า 禮拜日 禮拜日 星期日 星期日 วันอาทิตย์ จะขอแบ่งปันเกี่ยวกับวันลงลึกนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากกว่าเดือนหรือว่าปีค่ะ 今日 今日 วันนี้ 今晚 今晚 คืนนี้ 聽日 聽日 พรุ่งนี้ 尋日 尋日 เมื่อวาน 尋日 จะใช้เป็นภาษาพูดนะคะ แต่ถ้าภาษาเขียนจะเขียนว่า 昨日 昨日 เมื่อวานนี้ สุดสัปดาห์ 週末 週末 สัปดาห์ 星期 星期 หรือ 禮拜 禮拜 วันที่ 日期 日期 มะรืนนี้ 後日 後日 เมื่อวานซืน 前日 前日 อาทิตย์นี้หรือสัปดาห์นี้ 今個禮拜 今個禮拜 今個星期 今個星期 อาทิตย์หน้าหรือสัปดาห์หน้า 下個禮拜 下個禮拜 下個星期 下個星期อาทิตย์ที่แล้วหรือสัปดาห์ที่แล้ว 上個禮拜，上個禮拜，上個星期，上個星期。ถ้าเราอยากจะถามว่าวันนี้วันอะไร หรือมีคนถามเราว่าวันนี้วันอะไร ก็สามารถพูดได้สองแบบแบบนี้ค่ะ 今日禮拜幾啊？今日禮拜幾啊？今日星期幾啊？今日星期幾啊？เราก็ตอบสั้นๆ ตามวันนั้นๆ ไปเลยค่ะ เช่น วันนี้วันพฤหัสก็พูดว่า 禮拜四 หรือ 星期四 ต่อไปมาดูเดือนกันต่อเลยค่ะ เดือนก็ง่ายมาก 月 月 เดือน เดือนมีทั้งหมด 12 เดือนใช่ไหมคะ 1 ถึง 12 มีอะไร 一月 一月 มกราคม 二月 二月 กุมภาพันธ์ 三月 三月 มีนาคม 四月 四月 เมษายน 五月 五月 พฤษภาคม 六月 六月 มิถุนายน 七月 七月 กรกฎาคม 八月 八月 สิงหาคม 九月 九月 กันยายน 十月 十月 ตุลาคม 11月 11月 พฤศจิกายน 12月 12月 ธันวาคม 年 年 ปี 2023 จะพูดทีละตัวนะคะ ก็คือ 2023年 2023年 2024 2024年 2024年 เรามาดูวันเดือนปีกันค่ะ 25 พฤษภาคม 2023 เอาปีขึ้นก่อนนะคะ 2023年5月25日 2023年5月25日 จบแล้วค่ะ วันเดือนปี อย่าลืมเอาไปฝึกทบทวนกันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับเวลา เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ 好啦，下次再見，拜拜。